หายหายห้ากันยากับทะเลที่วิไลไว้
ในวันที่ต้องพาน้องไปดูงานที่ขอนแก่นนะคะ ทุกคนก็คือลุกแต่งตัวตั้งแต่ตีสี่สิบนาทีนะ แต่ว่าเวลากระชั้นชิดก็คือไม่ได้ถ่ายมาเลย ก็มาถ่ายตอนพาน้องขึ้นรถ บัสเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นตอนนี้เป็นเวลา น่าจะเกือบเจ็ดโมงแล้วนะทุกคน
ความจริงนัดหกโมงครึ่งนะทุกคน แต่ว่าน้องมากันยังไม่ครบเนาะ อันนี้ก็ก็คือแบบรอ รอเวลาเช็คชื่อน้องเสร็จก็จนถึงเจ็ด โมงครึ่งอะน้องก็ยังไม่ครบแล้วทุกคน แต่ว่า เรานัดทาง ทีมงานท่านไว้ประมาณสี่โมงเช้าเนาะ เราก็เลยแบบเออ ไม่ไม่รอแหละ เพราะว่าเราเลทมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ก็น้องคนที่ไม่รักษาเวลาก็คือ ไม่ได้ไปกับเพื่อนเขาแล้วนะ ก็ตามนั้นเลยค่ะทุกคน ก็ออกเดินทาง อันนี้คลิปอะเราปรับให้มันช้านะทุกคน เพราะว่ามัน มันวุ่นวาย เพราะว่าเราคุมเด็กเนาะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเท่าไหร่ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นตอนออกจากวิไลมาแล้ว เจ็ดโมงยี่สิบห้า ล้อหมุน นั่นแหละค่ะทุกคน ก็ พอขับรถไป ประมาณเก้าโมงห้าสิบกว่าเราไปถึง ใกล้ถึงเขื่อนแล้วพอดีนะคะทุกคน เราก็เลย มีจอดแวะปั๊มปตท.นิดนึงนะทุกคน ก็คลิปก็บางคลิปก็อาจจะมีเสียง บางคลิปก็อาจจะไม่มีเสียงนะทุกคน เพราะว่า ผู้คนเยอะแล้วทุกคนเรา control เสียง รบกวนไม่ได้ก็ บางคลิปก็จะปิดเสียงแล้วก็จะมาพากย์เอานะคะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย มีน้องไป ไปไม่เยอะนะทุกคน
เก้าโมงยี่สิบสาม จอด พักรปภเอ้ยปตท
หลังจากนั้นแล้วก็ให้น้องขึ้นรถแล้วก็ขี่รถ เข้าไปที่เขื่อนอุบลรัตน์กันเลยค่ะทุกคน ก็ วิวก็จะประมาณนี้ก็คือความจริงอะถ้ามองด้วยตาเปล่าคือสวยมาก นั่นแหละค่ะทุกคนก็
ขอเสียงปรบมือให้พี่ๆวิทยากรทั้งสามคนด้วยนะคะ เดี๋ยวทางเรา
การมองเห็นครับ เปิดการมองเห็น
อุ้ยเหี้ย หลังจากอบรมเสร็จนะคะทุกคน
อู้กลับกล่องไว้
ปล่อยให้น้องๆเดินชมอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ครับพยาบาลครับ
ก็คือทุกคนไม่ได้ถ่ายคลิปมาเนาะเราเอาภาพบรรยากาศมาฝากเนาะ ก็คือเข้าไป นั่งฟังอบรมก็ได้ความรู้มาเยอะเลยนะทุกคน ก็ไม่ทราบว่าปีเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะแต่ว่าปีนี้เราได้มากับน้องเขาก็ได้เยอะ ตอบคำถามก็ได้เป็นปากกามาหนึ่งแท่ง <laughs> แล้วก็เพื่อนก็ได้กระเป๋ามานะคะเราครูให้เวลาหนึ่งชั่วโมงเดินดูวิว แล้วก็เดินดูไปแล้วก็แวะ จุดที่เขามีป้าย ให้อ่านเนาะ แล้วก็อ่านเก็บความรู้ไปนะทุกคนแต่ว่า เราชอบนะทุกคนเพราะอาจจะเป็นเพราะเราชอบธรรมชาติชอบภูเขาด้วยแหละ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นระบบส่งจ่ายนะทุกคนที่จริงมีโซลาร์เซลล์ลอยน้ำอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันก็ไกล ก็เลยไม่ได้เดินไปนะทุกคนห่างจากสันเขื่อนประมาณสองกิโลหลังจากนั้นก็มาพักกินข้าวกันนะทุกคนที่ ออกจากออกจากป้ายเขื่อนมานิดนึงนะทุกคน พากินข้าวเสร็จประมาณบ่ายโมงกว่านะทุกคนก็ได้เป็นวัฟเฟิลมานะทุกคนออตะเลี้ยง เรากับ เอ่อคิมมี่ก็นั่งอยู่หน้า เลยนะทุกคนคุมเครื่องเสียงเออ นั่นแหละค่ะทุกคน เอ่อ ก็กินไปนะทุกคนก็คืออันนี้ก็กลับบ้านไม่ได้มีอะไรมากเลย